น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดนี่ค่ะ เชื่อมฟักทองเนาะค่ะเนาะ วัตถุดิบของเฮาก็มีฟักทองล้างทำความสะอาดฝานเปลือกเรียบร้อย หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เราก็สิมีน้ำตาลทรายแล้วก็กะทิค่ะ สำหรับมื้อนี้เป็นเมนูของหวานค่ะพี่น้องจ๋า เชื่อมฟักทองค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ เชื่อมฟักทองสูตรแม่น้องวุ้น เฮากะสิเอาฟักทองลงไปเรียงในกระทะก่อนเด้อค่ะ ใส่กระทะในการเชื่อมเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่จนหมดละค่ะ ลูกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พอดีผู้เฒ่าเพิ่นเอามาแต่บ้านพี่น้องจ๋า เพิ่นฝากมา อยากให้ลูกได้กินเนาะ ก็เลยมื้อนั้นกะเฮ็ดไอ้เมนูไอ้สังขยาแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็เลยสิเชื่อมเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ กะสิเรียงจนหมดเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดไว้ให้พ่อน้องวุ้นกลับมาแต่ทำงานก็สิได้กินหวานๆ แก้เมื่อยนี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเรียงเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แม่น้องวุ้นก็จะใส่น้ำลงไป อันนี้คือสูตรแม่น้องวุ้นนะคะ ลองทำตามดูได้ค่ะ เฮาสิเปิดไฟอ่อนๆ ที่สุดเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำลงไปประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะพี่น้องจ๋า มักหวานหลายก็ใส่หลาย มักหวานหน่อยก็ใส่หน่อย แต่ว่าแม่น้องวุ้นสิใส่ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละค่ะ ถ้วยน้อยหนึ่งเนาะ เทกบลงบนฟักทองแบบนี้เลยค่ะ นี่จ้ะ พอได้แบบนี้แล้วก็ปิดฝาค่ะพี่น้องจ๋า เปิดไฟอ่อนๆ นะคะ อบไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ จนกว่าฟักทองเฮาเปื่อยดีสุกดีค่ะ จุดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ กะสิได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ กะสิอบไว้แบบนี้จนน้ำลดลงมาจนฮ้วน แล้วกะจั่งสิมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ทิ้งไว้ประมาณ 30 ถึง 45 นาที จั่งมาเบิ่งกันจ้า จ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ผ่านไปได้เกือบสิ 45 นาทีแล้ว เฮามาเบิ่งหม้อเชื่อมฟักทองของเฮาเลยจ้า แทนแทนแทน นี่ อู้ หอมมากเลยค่ะ ปิดแก๊สพี่น้องจ้า ฮ้วนได้ที่แล้วค่ะ เชื่อมฟักทองของเรานะจ๊ะ ตึบ นี่ค่ะ บัดนี้พี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นก็สิไปจัดเรียงใส่จานเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยค่ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าสิเสิร์ฟแบบใดจั่งสิน่าทานจ้า มาจ้า จัดใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นก็สิตักขึ้นมาเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เชื่อมฟักทองสูตรแม่น้องวุ้นนะคะ นี่ค่ะ ฮ้อนๆ เลยพี่น้องจ้า นิ่มๆ เลย น่าทานมากค่ะพี่น้องจ๋า ยังเป็นชิ้นสวยเหมือนเดิมนะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า จัดใส่จานได้แบบนี้แล้วขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะใส่กะทิค่ะ โรยกะทิของเราเลยจ้า นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ เชื่อมฟักทองสูตรแม่น้องวุ้นนะคะ ใส่กะทิลงไปหลายๆเลยค่ะ จะได้มันๆแซ่บๆพี่น้องจ๋า น่าทานมากเลยค่ะ แต่แซ่บบ่จ้าพี่น้องจ๋า นี่ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเชื่อมฟักทองสูตรแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมนะคะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ